ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้ววันนี้ครับเราก็เข้าไปในเกม One Man The Strongest ครับแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาดูระบบใหม่อัปเดตนะครับผมซึ่งเป็นระบบที่ ทำให้พลังเราเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ก้าวกระโดดมากเลยนะครับผม <laughs> โอ้ยแต่ก่อนเริ่มการก็จะฝากกดไลค์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับโอเคนะครับผมมาตรงนี้นะฮะนี่โปเต้เอ็กซ์นี่คุณโปเต้นะครับเดี๋ยวพาไปดูระบบใหม่กันนะฮะมาระบบใหม่นะครับมาตรงนี้ก็จะเป็นระบบของแดงครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตัวของระบบของแดงเนี่ยมันจะปลดล็อกตอนเลเวล85นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเล่นมาตั้งนานแล้วอะคือมันมีมันตั้งนานแล้วนะครับตัวเว็กสเตอร์ผมเนี่ยก็มีแดงแบบโอ้โหล้นคลังแล้วนะครับแต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์594ที่เพิ่งเปิดใหม่เนี่ยถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวละครแล้วก็ ของเราเนี่ยเวลาเราอัปเกรดของแดงเนี่ยมันพลังมันจะเพิ่มเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งวันนี้ครับผมก็ดันของแดงมาได้1ชิ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองดันพลังดูนะฮะว่า damage นะครับมันต่างกันขนาดไหนครับแล้ว damage หลังจากที่ดันของแดงสุดๆจัดแล้วเนี่ยพลังเราไปจบที่เท่าไหร่นะครับในส่วนของซูริวนะครับ และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man ราคาถูกครับนี่แหละครับผม Wisdom Top Up นะครับผมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยครับต้อง Wisdom Top Up นะครับบอกเลยว่าถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man ถูกๆไวๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมนะ Wisdom Top Up นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคมาลุยกันเลยนะครับสำหรับการดันของแดงวันนี้นะครับผมมาแบบเบิ่มๆ มาของแดงตรงนี้อันนี้ดันเวลได้เนาะโอ้โหมันใช้ทรัพยากรโคตรเยอะ <laughs> คือระบบของแดงเนี่ยมันจะมาตอนที่แบบ เซิร์ฟเวอร์มันเปิดไป2ปีแล้วมั้งรู้สึกแบบ2ปี3ปีแล้วเราแบบ ฟาร์มตัวเศษอัปเกรดมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากมาก ส่วนการม่วงนะครับผมเตรียมไว้30ใบนะครับน่าจะดันได้สักเวล3เนาะเดี๋ยวเอาสักเวล4แล้วกันบังโอ้โหขึ้นมา100,000นะผู้ชม เชื่อดันได้แค่เวล3ว่ะได้แค่3ดาวม่วงว่ะ ปังในหนึ่งที130,000 <laughs> แล้วก็140,000ครับซึ่งอันนี้4ดาวม่วง ผมได้ตัวของ skill มานะครับจิตลบเพิ่มแกร่งนะ เพิ่มโจมตีนะครับเพิ่มจิตลบ250จุดเพื่อในฝั่งเรานะครับโอ้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเวลาตีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ลูกไฟเยอะขึ้นนะครับประมาณนี้นะซึ่งอันนี้ก็โอ้โหน่าจะดันได้ประมาณนี้ว่ะเพราะว่าไอ้การ์ดตัวของ supply เนี่ยต้องบอกว่าพรุ่งนี้มันจะมีการคูณ supply นะครับเราไม่ควรจะเอาทรัพยากรที่เราดองเอาไว้เนี่ยไปเปิดตั้งแต่วันนี้นะเพราะว่ามันต้องรอแลกอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะได้แลกแบบของเบิ่มๆอะไรพวกนี้เอามาใช้ด้วยนะครับอันนี้ก็ ขอดองไว้ก่อนนะครับในส่วนของการ supply แล้วกันนะครับตรงนี้ก็ดันมาได้3ดาวม่วงนะวันนี้นะครับแล้วก็พลังซุยริวเพิ่มมา 640,000 บ้าไปแล้วนะครับผมพลังเพิ่มขึ้นมาแบบโคตรเยอะเลยนะผู้ชมตอนตรงนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนตัว ที่เหลือนะครับนี่เดี๋ยวดูดามพลังว่าเวล85เนี่ยมันได้เท่าไหร่วะได้เท่าไหร่นี่19,000นะครับแล้วก็ดันเลือด ดันเลือดไป85นะครับ 9,400นะครับส่วนคิงวันนี้ก็ดันเลือดไปก่อน นะไปดันละขอแอบดันเลือดคิงก่อนเรียบร้อยนะครับเวล85โอ้โหพลังคิงก็มันเกือบ3.5 ล้านแล้วนะครับแล้วก็พลังล่าสุดเนี่ยผมหมกไว้อยู่นะคือตอนนี้ผมอันดับ1ใช่ป่ะของเซิร์ฟ594ซึ่งผมก็ยังไม่มีใครล้มพลังผมได้แหละเพราะว่าซุยริวผมพลังมันโดดมากนะครับเอาจริงผมหมกไว้นะพลังจริงเนี่ยเราไปถึงประมาณ20 ล้านแล้วนะทุกคนนะประมาณ20 ล้านแล้วตอนนี้เราหมกไว้ก่อนนะต้องบอกว่าเราหมกไว้ก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราขอหมกไว้ก่อนจะได้ไอคริสมันจะได้ไม่รู้การเคลื่อนไหวของเราไอ้เกลวินนี่เกลวินก็หมก โอเคขอเอาหมกเอ้าไปจะหมกคิงดิโอ้โห หมกนี่เอาซุยริวเข้าไปโอเคก็เป็นประมาณเกือบ6.5 ล้านนะครับซึ่งจริงๆมันก็ ดันเพิ่มตรงไหนดีผมว่าดันตรงนี้ได้ การอัพดาวหนึ่งได้ดันปึ้ง4ดาวไปเลยนะครับตรงนี้โอเค6.5 ล้านเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็การอัพดาวเพิ่มขึ้นมาพลังโจมตีซุยริวล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 780,000นะครับเกือบ800,000นะครับซึ่งจริงๆนะผมใส่เป็นความเร็วนะครับถ้าผมเปลี่ยนของนะแล้วก็ ใส่เป็น จะเอา damage ใส่เป็น damage หลักนะครับเพราะว่าถ้าเราจะพึ่งคิงเนี่ยเราใส่นี่เป็น damage เลยก็ได้นะครับใส่คิงมาเดี๋ยวมาดูครับตัวนี้ใส่ damage เป็นโจมตี0%แล้วนะครับแล้วก็ตัว atomic นะครับ มาตรงนี้ปาล์มโอเคเอาของไปใส่ก่อนดูดิว่าไปสุดที่เท่าไหร่ 660,000ครับแล้วก็พลังโจมตี 830,000นะครับผมโอ้ย นี่ขนาดกูยังไม่มีวุเฉพาะนะเนี่ยถ้ามีวุเฉพาะนี่น่าจะหวานปากกว่านี้นะครับแต่ว่านี้ก็น่าจะดันได้สุดๆแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะมีของแดงมาเพิ่มนะครับเพราะว่าเราจะได้ไปเปิดกาชาตัวของ supply กันเพิ่มโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตตอนหลังละกันเดี๋ยววันนี้เราเอาซุยริวพลังประมาณแบบ6.6 ล้านเนี่ยไปต่อยก่อนนะครับซึ่งอันนี้นี่เดี๋ยวขอท้าสู้ด่วนไปก่อน ขอท้าสู้ด่วนไปก่อนนะครับเพราะว่านี้ก็นิ่มๆอยู่แล้วนะครับ โอเค มาจังหวะนี้คือในศึกดวลทวยเทพเนี่ยตอนนี้ใน meta นะครับคือมันก็เจอตั้งแต่เซิร์ฟเท่าไหร่อ่ะ590เป็นต้นไปแล้วนะคือมันไม่ได้เจอแบบ589นะแบบน้องปอนน้องคนอื่นๆอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้ที่เล่นกับผมเนี่ยผมว่าผมอยากจะไปเจอ589สักครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเราก็อัปเกรดโตไปแล้วน่าจะได้สนุกสนุกกันเลยนะครับเพราะว่าพวกนั้นเขาก็มีตัวโหดๆกันนะอย่างตัวของเกโรเกโรหรือว่าตัวอื่นๆอีกที่มันแบบเป็นตัวแบบ โกงๆอ่ะอยากจะลองดูว่าตอนนี้เราเจอกระบองเหล็กเจออะไรนี่หมัดเรามันแรงพอหรือเปล่านะครับพลัง6 ล้าน 6เนี่ยโอ้โหอยากเจอเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องรอดูอีกทีว่าไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์ในศึกดวลทวยเทพเนี่ยมันจะไปสุ่มกลับไปเจอกัน589เมื่อไหร่นะครับก็ต้องรอดูอีกทีนะครับซึ่งจริงก็คิดว่าน่าจะสนุกแหละนะฮะการที่พลังเราเริ่มตามทันนะครับน่าจะมีลุ้นมีอะไรกันนะครับมาจังหวะนี้ อ่ะตีไปก่อนนะครับมาตรงนี้ผมก็ไม่ได้ดันแรงนะครับมาตรงนี้ก็ชนะรัวๆอยู่แล้วต่อยน่าจะต่อยหน้าหักกันหมดอ่ะ โอเคเดี๋ยวขออีกสัก10ไม้นะครับสู้ด่วนสัก10ไม้น่าจะขึ้นไปเจอแบบพลังเยอะๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปตัวเนี่ยอย่างเนี้ยสคริปต์ไอ้สคริปต์เลิฟเนี่ยเจอแล้วนะครับเดี๋ยวหลังๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ไปเจอแบบ พลังเยอะๆสักประมาณ 8-9 ล้านขึ้นอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่า damage ซุยริวนี่มัน แบบอัปเกรดของแดงมาชิ้นเดียวนะแล้วก็3ดาวม่วงเนี่ยแม่งจะขึ้นแบบความแรงมาขนาดไหนนะครับอ่ะ จังหวะนี้9โอเค แล้วก็10โอ้ ขออีกสักไม้นึงแล้วกันนะครับเอาไว้ใกล้แต้ม 3,000 จะได้เจอโหด เวียดนามเนี่ยเจออเมริโทนี่เค เวียดนามอเมริโทษทีนะน้องชายขอตีหน่อย <laughs> ไมดัสโอเคขอตีหน่อยน้องชาย หวานเจี๊ยบโอเค ตียับตีนะครับนี่ ทิพรตีนี่ไอ้นี่ ตี โอ้ตี น่าจะเจอคนโหดๆแล้วนะ ระดับสูงๆเจอบ้างวะ ผมอยู่อันดับโอ้โห17เลย น้องหนุ่มเนี่ยหนุ่ม88นี่น่าจะ test damage ได้นะพลัง14ล้านนะ เอาสัก10ไม้ไป นะครับเล่นเรื่อยๆนะคลิปนี้เราไม่รีบดันไม่รีบตัดนะคลิปนี้อยากจะมาแบบแนวชิวๆบ้างนะครับกดแบบไม่ได้ข้ามเยอะให้ดูว่าเราเล่นยังไงบ้างนะครับมาจังหวะนี้SOS นะครับแล้วก็ตีไปนะครับตรงนี้ Z0 6 7 8ตอนนี้แต้มน่าจะใกล้ๆ 3,000 แล้วนะครับน่าจะใกล้ๆ 3,000 แล้วนะฮะถ้า10ไม้ก็น่าจะประมาณ 3,000 พอดี ปึ๊บตีมา ขึ้น 3,800 แล้วนะครับมาตรงนี้เจอยังวะกูอยู่อันดับไหนวะเนี่ยอยู่อันดับ10อันดับ10ขอตีอีกสักรอบนึงแล้วกัน ตีสักรอบนึง อยู่อันดับ10นะฮะจังหวะนี้ สนามที่โอ้ยนี่สู้นานนะโอ้นี่เจอพลัง10ล้านแล้วเจอพวกแก๊งพลัง10ล้านแล้วมาอันดับนี้นะครับขอตีหน่อยน้องชายโทษทีว่ะนะครับมาจังหวะนี้สนามที่5โอเค ชื่ออะไรดีโบเต้เอ้าโบเต้อยู่สนามเดียวผมซะแล้ว เดี๋ยวไปดูคุณโปเต้ก่อนแล้วกันนะครับ เราไปดูคุณโปเต้ก่อนไหนๆน้องๆบอกว่าพี่ทูแม่งไม่ตีพี่โปเต้เลยว่ะอยากเห็นพี่ทูตีพี่โปเต้นะ โอเคเดี๋ยวมาดูว่าซุยริวของเราจะต่อยโปเต้หน้าแตกขนาดไหนนะ <laughs> น่าจะหน้าหักอยู่พอสมควร ปาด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 มาตีพี่โปเต้หน่อยพี่โปเต้ ปาดคืนมา เดี๋ยวดู damage ของซุยริวกันนะครับนี้เราได้เปิดก่อนอยู่แล้วนะเพราะว่าเกลวินเรานี่ค่อนข้างเร็วมากๆเตะหน้าแม่มมาหนึ่งทีแล้วก็แยบ มาแล้วครับจังหวะนี้มาแล้ว King Engine ครับตอกแตกตอกแตกเวิร์บ แล้วก็ต่อยดองดองคุโย40 ล้านโอ้โห แล้วเด็กดอยที่41 ล้านครับจังหวะนี้นี่ค่อนข้างจะแรงพอสมควรเลยนะครับอันนี้เราใส่คิงมาแล้วดองดองคุโยโอ้โหไล่ ulti หน้าแตก <laughs> โอเคค่อนข้างที่จะแรงนะค่อนข้างที่จะแรงเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตำแหน่งก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็น โตกซุยริวเปิดนะครับจังหวะนี้ ใส่อะไรดีวะเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าเราใส่ตัวอะไรดีใส่แบบนี้ก็ได้มั้งใส่เกลวินกับซุยริวเปิดก่อนเนาะคิดว่า น่าจะโอเคแล้วเอ้ยนี่เดี๋ยวผมขอเอาเด็กออกใส่โกริบาร์ดีกว่านะครับใส่โกริบาร์อ่ะจะได้ มีตัวเนิร์ดๆตามไปโอเคเดี๋ยวเรามาหาตัว test damage กันนะครับมาหาคน test damage กันโปเต้เมื่อกี้ตีไปแล้วนี่ชื่ออะไรดีนะครับมาจังหวะนี้มีคิง มีโซนิกด้วยโอเคเดี๋ยวมาดู damage กันนะครับว่าเน้นๆที่ซุยริวเนี่ยจะดองดองแรงขนาดไหนนะครับสำหรับดองดองที่เรา ปั้นมานะในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ก็เป็นตัว damage แล้วก็เป็นตัวละครที่พลังเยอะสุดในเซิร์ฟ594ตอนนี้นะครับ ID ผม โอเคปาดมาจังหวะนี้ มาแล้วดองดองเตะหน้ามาใส่เกลวินหนึ่งที ใส่อะตอมิกหนึ่งรอบแล้วถึงเวลาดองดอง โอ้เอ้าหูลืมอันนี้ปาดแถวหลังก่อนอะให้เขาปาดแถวหลังก่อนมีเขาเรียกว่าอะไรอะมีคิงเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรอะเพิ่มตัวของกระหน่ำนะครับโอ้โหแล้วแตกเลยจังหวะนี้อะแล้วก็ซุยริวดองดองคุโย91 ล้านโอ้โหไล่ ulti หนึ่งรอบถึงเวลาซุยริวโอ้โหปาดทิ้งหมด กูแตกหมดทีมก่อนวะ <laughs> กูแตกหมดทีมก่อนสุดแต่ต้องเอาคิงออกอะลืมใส่หรือเอ้ยแต่คิงกระหน่ำก็จะใส่คิงเนาะมาดองดอยคุโย บัม18 ล้านแล้วก็ดองดองหนึ่งทีโอ้โหหมัดเดียว target เดี่ยว23 ล้านนะครับเมื่อกี้ แต่อะตอมิกก็แอบแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแอบแย่งซีนนะอาจจะต้องเอาคิงออกวะแล้วใส่เกลวินแบบว่าอ่ะคิงตรงนี้ แล้วติดกระหน่ำมีกระหน่ำคิง buff ใช่ไหมซุยริวต่อยตามต่อย ใส่แบบนี้แล้วกัน นะเอาคิงมาอยู่ตรงนี้แถวนี้ใส่แบบนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวดูกันว่าเป็นไงบ้าง เปิบมาโปเต้นะครับน้ำที ไอ้น้ำทีเนี่ยตีนี่แก๊งนี้เลยแก๊งสคริปต์น้ำทีนี่โกริบาสโหดมากครับแก๊งนี้เป็นแก๊งทีมปีศาจเป็นหลักนะครับผมโอเคถึงเวลาเตะยอดหน้าแล้วน้องชายเตรียมตัวโดนปาตีนพี่ได้เลยอ่ะก็ปาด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 โอ้โหอะตอมิกกูปาดแรงไงวะเอาหูปาดแตกห่าหมดเลยอะตอมิกกูปาดโคตรแรง โอ้โหซุยริวกูไม่ได้เล่นแล้วมั้งเนี่ย อะตอมิกปาดแรงเกินน้องชายโอ้โห พี่ชายก็ปาดแรงเกินต้องถอดของแล้วมั้งเนี่ยโอเคแล้วดองดอง25 ล้าน damage ครับโอเคถึงเวลากระหน่ำครับจังหวะนี้ถึงเวลากระหน่ำ กระหน่ำกระหน่ำแล้วก็ดองดองมา51 ล้านครับโอ้โห หมัดนี้51 ล้าน damage นะครับโอ้โหแล้วก็ปาด ปาดปาดโอ้โห โล่ขึ้นเต็ม โอ้โหดองดองนี่อย่างแรงครับ50 ล้าน แล้วก็ดอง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  ต่อยต่อยต่อยมาเรียบร้อยครับหลบไปก็ไม่เหลือโอ้โหโคตรจะแรงค่อนข้างที่จะแรงว่ะแต่ว่า ผมว่ามันยังไม่เห็นประสิทธิภาพของดองดองที่แท้ true อ่ะมันต้องเล่นแบบนี้เว้ยมันต้องเอาออกนี่มันต้องเอาตัว damage ออกไม่งั้นแม่งโกงเกินแล้วก็ ใส่ตัวอะไรดีวะใส่เฮลเฟมให้เฮลไฟเฟมดีวะใส่เฮลไฟเฟมเอ้ย ใส่จริงๆน่าใส่เมทัลไนท์แต่ว่าผมไม่มีเมทัลไนท์วะ ID ผมมันไม่มีเมทัลไนท์อ่ะไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ใส่แบบนี้แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะขอดูก่อนว่าใส่ตัวอะไรดีเฮลเฟมไม่ใส่คุยโรเกโร่ไม่ใส่ใส่โกริบาร์แบบนี้อ่ะ แล้วก็ให้คิงออกไปก่อนเลยก็ได้คิงไม่ต้องกระนำกระหน่ำอะไรก็ได้เดี๋ยวอยากเห็นซุยริวต่อยสดว่ะ อยากเห็นซุยริวต่อยสดแล้วก็เอาตัวไก่ๆมาแทนนะครับเอาตัวไก่มาแทนเอา พิกอสใส่อ่ะพิกอสใส่แล้วก็ด้านหลังเนี่ยใส่เป็น ใส่เป็นราชานันฟ้านะครับแล้วก็มีตัวเร่ง speed ตัวเดียวแล้วครับซุยริวแล้วก็เส้นคอกิวกันชุบครับมาดูความโหดซุยริวกันดีกว่านะครับจะได้เห็นภาพชัดๆใส่ซุยริวตัวเดียวแม่มเลยแล้วต่อยโปเต้ไปก่อนเลยหมัดนี้ <laughs> มาดู damage กันนะครับอันนี้คือไม่มี buff กระหน่ำของคิงนะครับ ไม่มี buff กระหน่ำของคิงนะ โอเคเดี๋ยวมาดู damage กันว่า damage เท่าไหร่นะครับดอกนี้ มาครับจังหวะนี้ ปาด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 หน้าเค้กมาครับแล้วก็ ถึงเวลาไล่ ulti ใส่คุณโปเต้ XD 007โอ้โหแล้วดองดอง5 ล้าน 4พี่ก๊อตกิน อ้าวพี่ก๊อตมึงกินไปเลยเหรอวะ <laughs> แล้วก็ ยิงปืนใหญ่พลาสมาจากทางฝั่งโบรอสโอเคทางฝั่งเขาก็มีคิงครับคิงเอนจินมาโอเคจังหวะนี้ถึงเวลาเราบ้างมาแล้วจ๋ามาแล้วแม่จ๋ามาแล้วแม่จ๋า20 ล้านแล้วก็ต่อยหนึ่งที47 ล้าน51 ล้านแล้วต่อยหนึ่งทีโอ้โหหายหมดทีมโอ้โหไล่พี่ก๊อตมึง <laughs> โอ้โห damage หายหมดทีมเลยท่านผู้ชมโคตรจะแรงครับโอเคจังหวะนี้เดี๋ยวเอาเกริวกันชุบเนี่ยไปอยู่ด้านหน้าไอพี่ก๊อตมึงแม่งไปกลืนอะตอมิกไงโอ้โหนี่ต้องเอาตัวอื่นมาแล้วนะครับโอ้โห damage ซุยริวครับเมื่อกี้ต่อยไปทั้งหมดโอ้โห111 ล้านครับ ดอกนี้หมัดเมื่อกี้51 ล้านแนวตั้งโอ้โหโคตรจะเดือด โอเคจังหวะนี้ไม่ใช่แนวตั้งแนวนอนนี่หว่า เดี๋ยวมันน่าขอเอาพิกอตออกก่อนแม่งตัวขัดลาบเอาคิงใส่เอาคิงล่างนี้ใส่ มา ต่อมาดูอีกสักไม้ว่าโดนใครดีอีวานเฮด อ่ะขอท้าสู้แบบนี้แล้วกันนะครับจะได้แบบ เร็วๆก่อนแล้วขอเก็บแต้มเจอแบบเจอคนบนๆก่อนนะครับเมื่อกี้เพราะว่าแต้มเรายังน้อยอยู่นะมันก็เลยแบบไม่ได้เจอคนแบบบนๆเฮ้ยนี่สู้นานโอ้โหน้ำทีสู้นานซะด้วยนะครับต่อยยับอู้ซุยริวแม่งต่อยยับเลยว่ะต่อยยับเยินน่ะต่อยแล้วต่อยอีก สนาม8สนาม9ต่อยแล้วต่อยอีกโอ้โหนี่ต่อยนานไอ้นี่ต่อยนานแสดงว่าเดี๋ยวลุ้นโอ้โหเจอเวียดนาม อะไรเนี่ยข่าวคุย โอ้โหนุ่มเชี่ย โอเคมาเจอ14ล้านครับเดี๋ยวมาดูเกมนี้กันนะครับน่าจะได้เห็นภาพ ที่มากสุดแล้วครับกับการสู้ครั้งนี้ครับเพราะว่าเขามีคิงครับน้องหนุ่ม888นะฮะพลัง14ล้านครับและเราเนี่ยโอ้โหพลังใส่ตัวกุ๊กกุ๋ยมาครับด้านหน้ามีซุยริวแบกตัวเดียวนะเดี๋ยวมาดูกันว่าภาพเป็นยังไงวะซุยริวแบกตัวเดียวแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวดองดองคุโยะ5ล้าน8นะครับผมแล้วก็คิงเอนจินโอ้โห32ล้าน <laughs> คิงเอนจิน32ล้านเพราะว่ามันติดกระดูกแตกสีเหลืองเว้ยติดกระดูกแตกสีเหลืองทำให้ damage แรงโอเคจังหวะนี้ครับ phase ที่1ครับมาดู damage ของซุยริวกันดองดองคุโย ต่อยมา10ล้านแล้วก็ต่อย1ที15ล้านต่อย1ที41ล้านต่อย1ที11ล้านครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับ หายไปเลยครับแถวหน้าแล้วซุยริวของเขานะครับแล้วก็เกริวกันชุบเอ้ยจริงๆเกริวกันชุบมันต้องเปิดก่อนนี่หว่าผมเอาไปเปิดหลังซุยริวทำไมมาเนี่ย อ่ะจังหวะนี้โดนไล่ ulti กลับมานะครับโอ้โห damage ซุยริวนะเมื่อกี้ค่อนข้างที่สุดจริงครับเดี๋ยวผมขอกดข้ามไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวเอาเกริวกันชุบเปลี่ยนมาอยู่ข้างบนจะได้ดูว่า damage ที่แท้จริงของซุยริวเราที่เป็น the แบกเนี่ยโอ้โหดูดิซุยริวกับเกลวี่เหลืออยู่2ตัวนะและไอตัวแบบตัวกิกกี้อยู่ข้างหลัง243ล้าน <laughs> โอ้ย มันต่อยคนเดียวเลยโอเค243ล้านอ่ะ เดี๋ยวเราเล่นอย่างนี้นะครับแล้วก็ท้าสู้ด่วนไปเอ้ยผมว่าผมท้าสู้ด่วนไปเลยดีกว่าวะแล้วก็ถ้าเจอแบบเจอแมตช์แบบ เจอคนพลังเยอะๆก็เลยกดย้อนดูเอ้ยความคิดนี้มัน genius อ้าวหนุ่มอีกแล้วโอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูเกมนี้กันนะครับซุยริว damage จริงๆของซุยริวเนี่ยที่เราดันได้มากสุดเนี่ยเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราเอาตัวของเกเรกันชุบเนี่ยอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับทำให้ได้กระบับกระหน่ำสีแดงก่อนด้วยโอเคจังหวะนี้ โดนปาดจากอะตอมิก damage ซุยริวพี่ดันมา6 ล้าน 6พี่ดันมาแบบของจริงดันมาแบบอันตรายของจริงโคตรโหดโคตรอันตรายแล้วดอนดอนคุโยโอ้โหแล้วก็คิงเอนจิน36ล้าน <laughs> โอเคแล้วดองดอนคุโย trade ขึ้นกลับมาครับคุณหนุ่ม88เอาแล้วคิงเอนจินตอกแตกตอกแตกไม่ต้องเล่นคิงก็เสียวได้จังหวะนี้ตัวเดียวเสียวทั้งตำบลเอาละครับตรงนี้ไล่กระหน่ำแดงมาแล้วกระหน่ำแดงมาแล้ว ทางฝั่งของซุยริวเรามีกระหน่ำแดงแล้วนะครับถึงเวลาไล่สวนแล้วมาแล้วลูกจ๋า มาแล้วแม่จ๋า10 ล้านดอกนี้แล้วดำเนินคุโย24 ล้าน25 ล้านแล้ว1ที19 ล้านแล้ว1ที43 ล้านเรียบร้อยครับระเบิด damage แตกเลยครับโอ้โหดอกนี้ครับ โอ้โห damage นี่ตัวแบกชัดๆครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งครับคุณหนุ่มปาดมาคุณหนุ่มมีคิงคุณหนุ่มปาดไปปาดมาปาดไปปาดแบบดิจิตอลปาดแบบดิจิตอล phase ที่1โอ้โหมาจังหวะนี้คิงอันจินครับตอกแตกตอกแตกนะครับแสงเราโดนโถมรัวๆเลยนะจังหวะนี้เลือดของอะตอมิกเนี่ยแกมีอยู่16หลอดนะครับแต่ว่าเราน่าจะสู้ late game ไหวนะครับเพราะว่าซุยเรียวเนี่ยโตแบกซุยเรียวนี่โตแบกเลยเนี่ยแล้วก็โอ้โหยิงปืนใหญ่19 ล้านเลยเหรอวะโอ้โหของแท้ของแท้แท้หวาว่ะโอ้โหจังหวะนี้19 ล้าน damage แล้วคิงเอนจินตัดลูกไฟซะด้วย <laughs> คิงจินตัดลูกไฟซะด้วย โอ้แล้วก็นี่ไซโครนพายุไซโครนโอเคครับถึงเวลา phase ที่2ครับ phase ที่2โดนปาดมาโอ้โหซุยริวเลือดจะหมดหลอดแล้วก็เกรูชุบแตกไปแล้วนะครับซุยริวผมเลือดจะหมดหลอดแล้วนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เรามีชุบชีวิตจากทางฝั่งของฟินิกแมนอยู่โอเคแล้วดองดองอิคุโยโอ้โหแล้วก็คิงเอนจิน คิงเอนจิน22 ล้านโคตรสะใจเลยแม่งคิงเอนจินนะจังหวะนี้ตัดลูกไฟซะด้วยอ่ะ มาครับตรงนี้ buff กระหน่ำสีแดงนะครับแล้วก็มาครับ phase 2กระทืบ ดองดอนคุโย ดองดอนคุโย ดองดอนคุโย26 ล้านแล้วก็9 ล้าน 2แล้วก็10 ล้านครับโอ้โหหายหมดแผงเลยฮะ เดือแก้อะตอมิกตัวสุดท้ายครับยืนยิ้มครับจังหวะนี้ โอ้โห damage โคตรจะแรงครับทางฝั่งซุยริวตัวเดียวเสี่ยวทั้งทีมฮะ โอ้โหบอกเลยว่าโคตรจะแรง เอาละครับจังหวะนี้ แล้วก็กระทืบมาหนึ่งทีโอ้โห เอาละครับแล้วก็ คิงเอนจินโอ้โห จังหวะนี้ โอเคแล้วก็ไล่ stun หน้าหนึ่งทีโอ้ โห ราชาน่านฟ้ากู stun ซะด้วย <laughs> โอเคดอกนี้แล้วเตะหน้ามาเตะหน้ามาแล้วก็ต่อยมาโอ้โหแล้วก็คิงเอนจินปั๊มเรียบร้อยตายเลยแพ้คิงเอนจิน คิงล่างSR เวล1แม่ง โคตรจะแรงโอเคครับตรงนี้ซุยริวก็ทำ damage ไป241 ล้านครับโอ้โหแบกทีมจริงๆครับซุยริวลูกรักของเรา โอเคครับช่วงนี้ก็น่าจะโหดๆได้สำหรับซุยริวครับแต่ก็น่าจะเล่นได้อีกสักพักหนึ่งนะเพราะว่าแฟลชประกายแสงเนี่ยก็จะใกล้มาแล้วนะครับอีกประมาณ 3-4 เดือนประมาณ4 เดือนนะครับก็น่าจะตก meta ทีหนึ่งครับใน meta ตอนนั้นนะครับซุยริวก็น่าจะไม่ได้เล่นแล้วละกันนะครับโอเคครับว่าประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการรีวิวซุยริวแล้วก็ของแดงที่เข้ามาใหม่นะครับซึ่งเราก็ดันพลัง6ล้านนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตพลังซุยริวลูกรักกันก่อนครับก็น่าจะเป็นอันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้นะครับไปยาวๆอยู่นะเพราะว่าพลังซุยริวผมเนี่ยมันโดดมากๆเลยครับเพราะว่าทรัพยากรเราเนี่ยโอ้โหเอาทั้งตัวไปลงตัวเดียว <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ